สียงให้ทุกคนฟังได้ไหม 20 ล้านดวงใจที่ยังอยู่กับวันตรงนี้นะคะ วันขออนุญาตเปิดเสียงให้ฟังนะคะ มันมาจากคลิป 2 คลิปนะคะ คลิปแรก มันเป็นคลิปแค่ 1 นาทีอะทุกคน คลิปแรกนะคะ ทุกคนไปฟังพร้อมกันนะคะ
ขอตอบคำถามนี้นะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับหลายคนที่ยังสงสัยและมีคำถามติดค้างในใจ คุณพี่คนนี้แนะนำว่าทำไมไม่เอาน้องๆที่เมืองไทยที่วันต้องช่วยเหลือเงินทุกเดือน ขึ้นมาเก็บเห็ดขาย วันขอให้เหตุผลด้วยตัวของวันนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินราคาไปกลับประมาณ 100,000 บาท และการมาเก็บเห็ดขายแบบที่เอาญาติมาเก็บเรียกว่าผิดกฎหมายนะคะ วันต้องขอบอกว่าวันไม่สะดวกที่จะทำผิดกฎหมายจริงๆค่ะ พอเรามาอยู่ในประเทศเขาเราควรจะเคารพ พี่คนนี้เขาเลยแนะนำว่าเห็นเพื่อนข้างบ้านนะคะ เอาญาติขึ้นมาเก็บขวดขาย แบบนี้ถ้ารู้ที่ประเทศนอร์เวย์ พี่คนที่เขาเอาญาติขึ้นมาเก็บขวดขาย เดือดร้อนเลยนะคะ แบบนี้เรียกว่าผิดกฎหมายค่ะ ถามว่าคนไทยทำกันไหม ทำ แต่ดิฉันขอไม่ทำนะคะ ไม่สะดวกใจจริงๆค่ะ อยู่ที่ไหนก็อยากทำให้ถูกต้อง ขอตอบ
แค่นี้ค่ะทุกคน มันเป็นคำถามแค่นี้ แค่นี้อะค่ะ ที่มันเป็นดราม่าเนี่ยนะคะ เพราะวันพูดว่าวันไม่สะดวกที่จะเอาญาติขึ้นมา แค่ตั๋วเครื่องบินไปกลับก็ 100,000 แล้ว แค่นี้แหละค่ะทุกคน แต่ไอ้คำว่าตั๋วเครื่องบินของวันน่ะ มันไม่ได้หมายถึงกระดาษใบเดียว ที่บอกวันเวลาเดินทางมา และบอกวันเวลาเดินทางกลับ แต่วันน่ะเอาทุกอย่างไปรวมกันหมดเลย แล้วเวลาเราตอบในเวลา 1 นาที แล้วไม่สามารถมาชี้แจงให้ฟังว่า 100,000 บาทคืออะไร นี่คือคลิปแรกนะคะ คลิปที่2 มันก็เลยมีคนเข้ามาบัฟวันนะคะ คือเข้ามาพูดว่าวันพูดผิด วันบอกผิด ข้อมูลผิด ไอ้เรื่องตั๋วเครื่องบินแสน ต้นเหตุคือวันพูดถึงญาติที่เราจะต้องทำวีซ่าให้เขามา อันนี้คือปัจจัยอยู่ตรงนี้ แต่คนที่เขามาเรียกวันขอใช้คำว่าเขามาด่าน่ะ เขาไม่ได้ฟังเหตุผล เขาฟังแค่ว่าตั๋วเครื่องบิน 100,000 มันมีถูกกว่านั้นนะคะ แค่นั้นแหละ แล้ววันก็เลยมาอธิบายคำว่า 100,000 เพิ่ม วันก็มาอธิบายเป็นคลิปนี้
เนี่ยมนุษย์เราจะเจอแบบนี้นะคะ พอพูดถึงเรื่องไม่เอาญาติพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ดขายนะคะ ด้วยความที่ตั๋วเครื่องบินน่ะประมาณ 100,000 บาท แล้วก็ เก็บขึ้นมาเก็บเห็ดก็เก็บไม่ได้ทุกคนมันผิดกฎหมายมันไม่อยากทำอะไรผิดกฎหมายจะมีข้อมูลแย้งแบบนี้ค่ะค่าตั๋วไม่ถึง100,000ค่ะมากันกี่คนคะคือประมาณเถียงนะทุกคนค่าตั๋วทุกวันนี้นะคะอยู่ที่20,000ถึง30,000โครนก็ประมาณ100,000บาทค่ะเราเอาญาติขึ้นมาแบบเนี้ยคือขออภัยนะคะญาติพี่น้องวันไม่เคยเดินทางไกลเวลาเดินทางมาก็ต้องซื้อตั๋วแบบบินตรงอย่างเดียวตัววันเองยังประหยัดเวลาวันกลับกับสามีวันจะซื้อตั๋วแบบ2ต่อเครื่องบิน2ต่อเพื่อให้มันประหยัดแต่ถ้าเราเอาญาติขึ้นมานะคะค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าคนละ100,000จะมาเถียงทำไมคะวันอยู่ในฐานะคนที่ไม่มีเงินค่ะ100,000สำหรับวันแพงมากญาติพี่น้องอยู่บ้านเถอะค่ะ
สองคลิปนี้ล่ะค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะทุกคนดราม่าเยอะมาก เยอะมากๆ แล้วเมื่อเช้าคือมันปัง มันเป็นคลิปปังก็คือยอดวิวมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ยอดวิวมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแบบนี้ มันจะทำให้โอกาสคนเห็นคลิปนี้เยอะมาก คนที่ฟังแล้วเข้าใจก็คือคนที่อยู่ในสถานะเดียวกันกับวัน คนที่คิดจะเอาญาติขึ้นมาหาเราที่เมืองนอก แล้วคนที่เคยเข้าไปหาข้อมูลว่าการเอาญาติมาหาเราอ่ะ มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ เขาฟังคลิปนี้เขาจะเข้าใจค่ะ แต่คนที่เขามาบอกว่าไม่จริงตั๋วเครื่องบินไม่ถึงแสน คือวันพูดในกรณีเอาญาติขึ้นมา ไม่ได้พูดในกรณีเมียฝรั่งมาอยู่กับผัวฝรั่ง แล้วอยากกลับเมืองไทย ฉันก็ซื้อตั๋วราคาถูกๆแล้วบินกลับได้เลย คนละเรื่องกันเลยทุกคน แต่คนที่เขามาแย้งก็คือ เขาไม่ได้ฟังว่าเรากำลังพูดเรื่องเอาญาติขึ้นมา ไม่ได้พูดเรื่องการเดินทางมาง่ายๆ สะดวกสะดวก คือมันไม่สะดวกอะค่ะทุกคน แล้วเวลาวันพูดอะวันรวมทุกอย่างอยู่ด้วยกัน พอวันเอามารวมทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นงบประมาณที่มันดูแพงมาก แต่เหมือนที่วันบอกละค่ะสำหรับคน